สภาพขุ่นเป็นตะไคร่เขียว ไม่มีการดูแล เสียงคล้ายมีคนกระโจนลงน้ำ ก่อนตามด้วยเสียงหัวเราะคิกคักเหมือนเด็กเล็กๆที่เริงร่าอยู่รอบบึง เป็นไปได้ไง ตอนนี้ค่ำมืดป่านนี้ใครจะมาลงน้ำสกปรกนั่น พี่ดลลุกขึ้นพรวดแล้วเดินไปดูที่หน้าต่าง ซึ่งมองเห็นรอบบึงรางๆ แต่ว่าในเงาสลัวแทบมองไม่เห็นรายละเอียดใดๆ เห็นเพียงผิวน้ำมีวงคลื่นเล็กๆแผ่กระจาย และเสียงหัวเราะเด็กยังคงดังสลับไปมา เฮ้ย เหมือนอยู่คนละมิติเลย ลุงหนานพึมพำ เขารู้สึกสยองยิ่งกว่าคืนแรกเสียอีก แม้จะลองถือไฟฉายลงไปสำรวจใกล้บึงก็ไม่พบใคร หรือแม้แต่ร่องรอยเท้าเด็กๆก็ไม่ปรากฏขึ้น ไม่มีอะไรที่ขยับผิดปกติ เหมือนว่าเสียงและวงน้ำเมื่อครู่เป็นเพียงภาพลวงตา พวกเขาจึงพากันกลับขึ้นบ้านไป ปิดประตูอย่างระมัดระวัง รอให้เช้าไวๆ จะได้ไปอธิบายต่อคุณนายพลอย เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังคงโปร่งอากาศเย็นสบาย แต่ทีมลุงหนานไม่มีใครยิ้มได้มากนัก ตายังคงลึกโหลเพราะอดนอน สภาพคล้ายคนถูกหลอกหลอนทั้งคืน แต่ว่าช่วงกลางวันก็ยังต้องฝืนเก็บแรงมาลงงาน ตามแผนที่ได้วางกันไว้ พี่ดลกระซิบกับพี่หนุ่มระหว่างขนแผ่นไม้ว่า ถ้าคืนนี้กลับไปเจอเรื่องสยองอีก ฉันจะขอขี่รถเข้าตัวเมืองไปหาที่พักเองแล้วนะ เกินจะทนจริงๆ ลุงหนานเองก็คิดคล้ายๆกัน อยากเปลี่ยนที่พักให้ได้ แต่ปัญหาคือยังไม่ได้เจอตัวคุณนายพลอย ซึ่งมีธุระออกไปต่างจังหวัดเช่นกัน มีแต่ลูกน้องระดับรองที่ทำงานในร้านกาแฟ หรือแปลงผลไม้ ซึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องที่พักมากนัก เลยต้องอดทนไปก่อนอีกหนึ่งคืน วันนั้นทั้งวันทุกคนแทบไม่พูดคุยหยอกล้อกันเลย เพราะแรงฮึดมันลดฮวบลงเรื่อยๆ จากความกลัวและความเพลีย จนตกเย็นก็ต้องเดินกลับเข้าเส้นทางป่าเหมือนเดิม ครั้งนี้พี่บูแวะไปซื้ออาหารติดมือมามากหน่อย เพราะตั้งใจว่าถ้าคืนนี้ผีหลอก ก็จะนั่งเฝ้ากองไฟกันยันเช้า อาหารเย็นกินกันแบบเงียบงัน ลมเย็นพัดโชยผ่านช่องหน้าต่างที่ไม่มีกระจก ลุงหนานถอนหายใจเฮือก มาเล่าเรื่องผีกันอีกไหม หรือว่าปิดไฟนอนกันไปเลย จะได้พักบ้าง พี่ดวนส่ายหน้าเล่าเถอะพี่ บางทีคุยกันเรื่อยๆอาจจะทำให้ไม่นอนฝันร้าย พี่หนุ่มเสริม เอางั้นฉันเล่าบ้าง ลองฟังเรื่องของฉันไหม